ตัดผักมาแกงส้ม ได้กินแล้วงามด้วยเห็นไหม <laughs> แกงส้มแกงส้ม ตัดไปเพื่อนบ้านด้วย ทำอะไรถ้าเราทำมันก็ได้กิน ถ้าเราขี้เกียจก็ซื้อเขา ทำเอง ก็ประหยัดเงิน อืม อยู่โกนเห็นไหม กัดขาว ที่จริงซื้อพันธุ์มาก็ เป็นผักกาด ขาวห่อ แต่ว่า มาปลูกไม่ห่อ <coughs> จะปลูกเองคัดแต่อ่อนๆ ใบสวยๆงามๆ เอาเอาเอา ใกล้ถนนหนทางจะรถวิ่งเด้อ ตรงนั้นน่ะแบ่งไปให้ เนียง เนียง ไปแต่งไปต้มไปแกงไปผัดเนาะ งามได้เท่านี้แหละไม่ใช่ฤดูกาล ต้องหน้าหนาว อันนี้มันหน้าฝนเนาะ เป็นคิดว่าจะ ไม่ได้กินสักครั้ง ก็ยังงามก็ยังได้กินอยู่ แกงแกงอันเนี้ย แกงส้ม อันนี้เอาไปให้แม่เนียง แกงส้มปลาทูย่าง ย่างให้เหลืองเหลืองค่อยแกง ปลาสดไม่มี รออีกห้าหกเดือนถึงจะได้กิน <laughs> เพิ่งซื้อมาปล่อย ขุดสระใหม่ไง